ดีครับเฮีย
เอ้ย
ผมมีพ่อเทพ
เป็นไรอ่า
มีหลวงพ่อเสียมปล่อยให้ครับ
เท่าไหร่ครับ
เฮียตีให้เลยได้ไหมครับ
อ๋อ รูปหล่อก้นดอกจันเนื้อเงินหลวงพ่อเสม พระก็ประมาณแสนสามนะตลับก็ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท แสนแปดแล้วกันครับ บอย
ขออีกมือหนึ่งได้ไหมเฮีย
อ๋อ เป็นแสนเก้าเหรอ
ครับลูกเปิดเทอมแล้วครับต้องไปจ่ายค่าเทอมลูกครับผม
อ๋อ โอเค โอเคแสนเก้าเดี๋ยวให้จ่าโอนให้นะครับ
ได้ครับเฮียขอบคุณครับ
ครับ
พี่ค่าเทอมอะไรแพงขนาดนั้นเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ค่าเทอมสองแสนห้า
จ้าจ้าจ้า บางทีลูกเขาอาจจะเรียนอินเตอร์ก็ได้
โอ้เฮีย
เออโอนให้เขาไป
บัญชีเดิมพี่จ๋า
โรงเรียนลูกพี่อะ
ว่าไงครับพี่เอ๋
อันนี้ถ้าเกิดรถผมเสียเนี่ย ขอยืมไปลากรถหน่อยได้ไหม
ยินดีให้บริการครับพี่เอ๋
โอเคกินข้าวด้วยกันไหมครับ
เอาเลยครับพี่แจ็คขอบคุณมากครับ
ได้ได้เดี๋ยวให้จานครับครับครับ
พี่ผมถามหน่อย ลูกพี่อะโรงเรียนอะ ห้องน้ำเนี่ยติดแอร์ไหม
ก็มีแอร์หมดนะครับติดแอร์หมดนานาชาติครับใช่
เหรอ
ใช่ นี่ยังไม่พอค่าเทอมเนี่ยต้อง
ง่วงว่ะพี่
ง่วงก็ไปนอนเนี่ยน้องเฮ้ยพี่บอย ไอ้
อะไรพี่จ่าสวัสดีครับ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่บอย พี่บอยวันนี้ผมได้ของ rare item มา
อะไรอ่ะพี่
เฮ้ย
สายไหนอีกเนี่ยเฮ้ยของพี่จ่านี่ไม่ต้องภายสิบป่ะ ไม่เกินนั้นอ่ะไม่เกินนั้นอ่ะรู้รู้อยู่
โอ้พี่ เออเราเคยขายกันอยู่
โทรถามอะไรเงี้ย
แต่ก่อนผมซื้อซื้อพี่เขาเยอะนะ
ซื้อเยอะ
ใช่
อยู่กับพี่น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบเหรียญแล้วมั้ง
ก็บอกใช้ดีแล้วรุ่นนี้
อันนี้ได้อะไรแบบว่าทีเด็ดเลย
เด็ดเลย เป็นไง หนึ่งสองสาม
โอ้โหเก็บสามเหรียญเลย
มาพร้อมกันสามเหรียญเนี่ยฮะ
อันนี้เห็นเห็นอยู่นานอย่างนี้ สามเหรียญนี่อยู่นานเนี่ย
ที่ว่าอยู่นานเนี่ยคือเรายังไม่อยากขาย
อันนี้เนื้ออะไร
เนี่ยทองแดง
ทองแดง
ใช่สวยไหมล่ะพี่ดูลุงดิ
สวยสวย หมูได้ได้
แล้ววันนี้พี่ได้ของอะไรมาล่ะอันนี้เอามาอวดดิเอามาอวดดิ
ผมก็เพิ่งเดินซื้อมาเมื่อกี้ได้ซื้อมาเมื่อกี้
ไหนอ่ะ โอ้ยเด็ดเปล่าพี่
ดูแล้วกันพี่
อุ้ย
โอ้ย ได้ขิงหรือเปล่าเนี่ย
พี่ พี่บอย
อะไรอะพี่
อันนี้เนื้ออะไร
อันนี้นวะครับ
อนาวะเหรอ
ครับ
อันนี้อ่ะพี่
อันนี้ตะกั่วหลังจานพี่ พิเศษเลย
โอ้จานขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
แล้วอันนี้พี่เนื้ออะไร
อันนี้เนื้อเงินครับ
อันนี้พี่อย่าบอกนะ
ทองคำครับผม
อ๋อครับสวยนะพี่เนาะ
เก็บเก็บเก็บ
พี่จ๋าผมยังไม่ได้ส่องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่องพี่
ขอส่องก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ พี่เดี๋ยวค่อยส่องเดี๋ยวค่อยส่อง
โอ้โห โอ้โห
เหมือนเอามาขิงเนี่ย
พี่เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับ
อ้าวรีบไปไหนอะพี่จ๋าอยู่นี่ก่อนดิยังไม่คุยกันเลย
ไปแล้วพี่บอย
โอ้ แย่อยู่ไม่ไหว
ปวดท้องเลยอะไรด้วยไม่รู้ งอนท้องกันหมดเลยพี่ไปแล้ว
ตามไปพี่ตามไป
พี่จ๋า